ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
สวัสดีครับผมแฟรงค์ ภคชนครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุน ทุกความฝันของคุณพร้อมจะเป็นจริงที่นี่เพียงแค่คุณนำบทเพลงเพราะๆของคุณมาแลกเป็นตำแหน่งแชมป์ไปและเป็นลุ้นกับวงล้อเงินทุนของเราซึ่งที่นี่เงินชัยโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชัยโยเตรียมเงินทุนไว้ให้คุณพลิกชีวิตแบบไม่อั้นเลย กรรมการทั้งสามท่านในวันนี้พี่พีเสดิร์ดพี่ชมพู่ทันสิตาและครูสลาคุณวุฒิครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พีสวัสดีค่ะ
วันนี้เปิดรายการกันแบบสดชื่นกันเลยฮะกับสี่หนุ่มสองสาวศิลปินลูกทุ่งสายเลือดใหม่ New Country ฮะมากับเพลงใหม่ของเขาซุปเปอร์สตาร์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
หมอดูท่านทำนายไททักว่าจะเป็นที่รักแบบ worldwide
หมอดูท่านฟันธงดังปักว่าจะดังคักคัก famous หลายหลาย
Just waiting time to shine
แค่รอเวลาเฉิดฉายเปล่งประกายก็มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ Born to be superstar ซุปเปอร์สตาร์ ก็มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ Born to be superstar ซุปเปอร์สตาร์ พอพามามาเพิ่นเว้า about my story พระมิลิบอิลีว่าคอยนี่ลูกฟ้าประทาน
ฝันเห็นดาวตกพายุกันโชกท้องฟ้าคำราม Heaven open that moment นั้น thunder ฟ้าตาม
เสียงฟ้าบ้านสั่นสะเทือนเลยลั่นปัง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 เย้ Happy birthday ซุปตา ก็มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ Born to be superstar ซุปเปอร์สตาร์ ก็มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ Born to be superstar ซุปเปอร์สตาร์ I love dancing, singing, lighting แสงสี Love จังหวะดนตรี Love party, lovely girlfriend
เพื่อนมีแฟนออนบัดเราดอนมีแต่ลูกออนร้องเพลงเอ้ยชะเออเออชะเออเออ remember my name
จะเด่นเป็นดาว stand out โดดเด้ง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 เย้ We are พร้อมเป็นซุปตาร์ก็มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ Born to be superstar ซุปเปอร์สตาร์ ก็มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ Born to be superstar ซุปเปอร์สตาร์
มาแล้วเว้ย มาแล้ววาลีกทางเลยจ้า ซุปตาเข้ามา
ซุปบะหมี่ชิดซ้ายซุปน้ำไม่ชิดขวาซุปเปอร์เล็งแดงนาซุปมาลาลองซีดซุปกิมจิเซเวซุปสาเกเซให้ซุปเสฉวนหอยลายลองอุ้ยตายอ้อหอ
ซุปเปอร์ฮีโร่ สตาร์โดนัลด์ทรัมป์ stop ซูเปอร์ด็อกเซบรูสกูบี้ดูสแปมซูเปอร์แมนแบทแมนดรีมแลนด์แดนเมกายังหอฟูมาดูหน้าว่าที่ซุปตาไทยแลนด์
Everybody dance dance.
ถ้าหากใจเธอยังไม่มี plan
ก็อยากจะชวนเธอมาเป็น close fan
ช่วยอยู่ standby รอ support ความฝันกันก็พอ รอวันที่ฉันนั้นกองฟ้า
อูลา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 ซุปตาสมัยแลนด์ คอยปังปะละลังนะพี่จ๋า ปังปะละลังนะพี่จ๋าได้เป็นซุปตาอย่าลืมสัญญา close fan good singer ต้องเจอกับ good fan จะเคียงคู่เคียงข้างตาม plan I know you can ซุปเปอร์สตาร์คอยปังปะละลังนะพี่จ๋า ปังปะละลังนะพี่จ๋าเดบิวต์ซุปตาร์จะนั่งแถวหน้ายิ้มเป็นหนูจะชูป้ายเชียร์ให้สุดแขน จะร้องเต้นกรี๊ดให้สุดแรงจะเป็น best fan ซุปเปอร์สตาร์ best super fan ซุปเปอ
มาเป็นซุปเปอร์สตาร์
สตาร์
มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ Wanna be superstar ซุปเปอร์สตาร์ ก็มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ มาเป็นซุปเปอร์สตาร์ Wanna be superstar ซุปเปอร์สตาร์
ซุมเฮาคือซุปเปอร์สตาร์
New Country สวัสดีครับ เลิศมากปังมาก รู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ตามธรรมเนียมแนะนำตัวกันหน่อย
หนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเรา New Country สวัสดีครับ ตินตินครับ สวัสดีครับนุครับ
สวัสดีค่ะ กิ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ มัสซีค่ะ
สวัสดีครับ เปมโบครับ สวัสดีครับกีตาร์ครับ
กลับมาอีกครั้งกับความมันแบบ New Country แต่คราวนี้มากันครบวง ไม่พี่ออกเสียงถูกไหมหรือคุณจะเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ค่ะ จริงๆต้องออกเสียงแบบว่า ซูเปอร์สตาร์
มีการโชว์ทักษะลิ้นกันเล็กน้อยซูเป สตาร์
ถูกต้องฮะ
โอ้ยนี่น่าจะไปดังแถวเปอร์เซียอะไรอย่างงี้ด้วยนะซูเปอร์สตาร์ เพลงนี้มีความมีเขาเรียกมีความพิเศษซ่อนอยู่ในเพลง
ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ แอบมีเสียงอาเข้ามาอยู่ในเพลงด้วยฮะ
อากอตถูกต้องไหม
ก๊อตครับผม
อาร้องไม่พอนะครับอาเป็นคนแต่งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองด้วย
ทั้งเพลงเลย
ใช่
อ่าโอ้โหพี่ก๊อตแต่งเพลงได้วัยรุ่นจัดมากมากเลยอะ
แล้วก็มีครูบอยนะครับครูบอยเป็นคนทำดนตรี
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็มีเสียงพี่ก๊อตซ่อนอยู่ด้วย
ถูกต้องครับ
อ๋อตรงไหนฮะ
ตรงไม่
ไม่เชื่ออย่าลบ
ท่อนแรกเลยครับท่อนเปิด
แรกเลยครับ
ไม่เชื่ออย่าลบลู่
ใช่ครับ
พี่ก็ยังเมาส์อยู่เลยไม่ไม่ตรงไม่ตรงพยางค์สักอันเลยไม่ไม่ตรงวรรณยุกต์สักเอานี่พี่ก๊อตเหรอเป็นการเหมือนให้ครูบาอาจารย์มาเบิกฤกษ์อ่ามีอีกไหม
มีครับ
ตรงไหน
ท่อนที่สองก็จะเป็น
มาละเว้ยมาละวะหลีกทางหน่อยจ้าซุปตาเข้ามา
อ่า นี่คือผลงานที่พี่ก๊อตตั้งใจสรรสร้างให้พวกคุณทุกคนเลยและระดับพี่ก๊อตคือไม่ง่ายไม่ยอมทำอะไรง่ายๆต้องทำสิ่งท้าทายให้วงการเสมอรู้สึกไงบ้างกว่าจะกลายเป็นเพลงนี้ได้ โหดไหมหินไหม
ครับยากทุกเพลงครับ ยากทุกเพลงครับ
ทุกทุกอย่างที่พี่ก๊อตเป็นทุกๆอย่างที่พี่ก๊อตอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชม ถูกนำเสนอผ่าน New Country รู้สึกไงบ้างที่ได้รับหน้าที่นี้
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้แบบว่ากลับมาร่วมงานกับอายครั้งหนึ่งแล้วก็การ comeback รอบนี้ของพวกเราทั้งหกคนเนี่ยถือได้ว่าเป็นแบบว่าเออเป็นผลงานที่เราทุกคนภูมิใจมากๆเลยค่ะ
อืมอืมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่สัปดาห์หรือสองสัปดาห์มันนับแรมเดือนที่กว่าจะมาเป็นเพลงนี้แบบสมบูรณ์แบบฝากผลงานเพลงนี้หน่อยครับซูเปอร์สตาร์ครับผม
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเพลง Superstar นะคะของพวกเรา New Country ค่ะก็ปล่อยไปแล้วนะคะสามารถรับชม เอ็ม วี ได้ที่ช่อง YouTube Grammy Gold Official ค่ะแล้วก็รับฟังได้ทุก Streaming Platform เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก Challenge ใน TikTok ด้วยนะคะ
ค่ะ New Country จ้า อ่าเดี๋ยวสาวๆเดี๋ยวเทปต่อไปร้องเพลงเปิดให้หน่อย
ได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนี้พักผ่อนก่อนเหลือไว้หนุ่มๆสี่คนครับขอบคุณครับเชิญที่ได้เลยจ้า
ช่วงหน้าพบกับทายาทร้านข้าวต้มที่ขอมาสู้หวังให้ร้านอาหารของแม่อยู่รอด
พอเงินหมุนเวียนในร้านมันไม่พอมันก็ไม่ทันค่าเช่าครับค่าเช่าตอนนี้ก็ค้างไว้อยู่ที่สี่เดือนแล้วครับผมเช่าอยู่เดือนแล้วประมาณหมื่นพันตอนนี้ค้างสี่เดือนก็ตกอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน